โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยะสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถารัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามา ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปี ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้า อันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดทรงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังดีคารตังหิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ พุทโธมินาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ ธัมโมมินาโถพระธรรมข้าเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบสังโฆมินาโถพระสงฆ์เจ้าเป็นที่พึ่งของเรา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดหนังสือหน้าที่สิบสาม หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสาโดอภุคโต ข้อกิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภะคะวาแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัทธาเดวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวะติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ หันธรรมยังพุทธาภิขิติงกโรมาเสนพุทธวารันตวรตาทิคุณาวิโยโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น โสธาวิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์โพนเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโร พระองค์ได้ทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังตมรณังศิรสาชินินทัง ข้าพระเจ้าไหว้พระชินสี ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวพุทโธโยสาภปานินังสารนังเกมมุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปาธมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนัง ข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธัสสะหาสมิทาโสวาพุทโธเมสามิกิสโรข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าพุทโธดุขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสมิ พระพุทธเจ้าเป็นผู้กำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า พุทธัสสังนิยาเดมิสริรันชีวิตันจิดัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันโตหังจริสามิพุทธเสวสุโพธิตังข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่จะประพฤติตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้านาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนวัฏยังสาธุสาสนี ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทาข้าพระเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ค้นคว้าบุญใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายาเมมะเยสุงตาสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้นกราบขอขมาพระพุทธเจ้า กายเยนะวาจายาวเจตัสสวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีพุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหันตุอาจยันตังขอพระพุทธเจ้าโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นกาลันตะเรสังวริตุงวาพุทเทเพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเสมสวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นธรรมที่ปฏิบัติได้และให้พ้นได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นธรรมที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นธรรมที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวดิตาโพวิญโญหิติ เป็นธรรมที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ หันธรรมยังธรรมาภิขิติงกโรมาเสมสวาคาตตาทิคุณโยควเสนเสโย พระธรรมเป็นสิ่งประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโด เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธารี เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันธามังตมหรังวรธรรมเมตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องกระจัดเสียซึ่งความมืดธัมโมโยสาภปานินังสารนังเขมมุตตมัง พระธรรมใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายทุติยานุสติทานังวันทามิตังเสเรนังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าวธัมมาสาหาสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าธัมโมดุขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า ธัมมัสสาหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันจิดัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรมวันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวสุธัมมตัง ข้าพระเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรมนาทิเมสารนังอัญญัง ธัมโมเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระธรรมได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้สาเบปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กราบขอขมาพระธรรม กายเยนะวาจายวเจตัสสวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมธัมโมปฏิคันหาตัวจยันตังขอพระธรรมโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นกาลันตะเรสังวริตุงวาธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเสนโสปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติตรงแล้วญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทังได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนโยเป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีการณิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันธรรมยังสังฆาภิขิติงกโรมาเสนสัทธัมมโชสุปฏิปฏิคุณานิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาปิโทอริยปุคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันดามหังตมริยานคนังสุสุทัง ข้าพระเจ้าผู้ไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสาภปานินังสารนังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันทามิตังเสเรนัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆาสาหาสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโร ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้าสังโฆดุขาสคาตาจวิทาตาจหิตาสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆาสาหังนิยาเดมิสริรันชีวิตันจิดัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัชเชนวัฏยสาธุสาสนีด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนยังปุญญังปัสสุตังอิทาข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ค้นคว้าบุญใดในบัดนี้สาเบปิอันตรายาเมมเหสุงตาสเตชะสาอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กราบขอขมาพระสงฆ์ กายเยนะวาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหาตัวจยันตังขอพระสงฆ์โปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนานกาลันตะเรสังวริตุงวาสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป